คอร์รัปชันของข้าราชการนะพี่คิดว่ามีมีหลายรูปแบบทั้งในตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งในการปฏิบัติราชการเองในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าซื้อยศซื้อตำแหน่งส่วนในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าราชการทั่วไปทุกคนคอร์รัปชันบางคนอาจจะมีโดยวิธีการคอร์รัปชันเวลานั่นคือการคอร์รัปชันซึ่งบางทีมันเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดว่านั่นคือการคอร์รัปชันแต่ตัวพี่คิดว่าเป็นการทุจริตเหมือนกัน สิ่งที่ดีๆงามๆที่จะเกิดขึ้นในสังคมเราในการทุจริตคอร์รัปชันให้มันหมดหายไปเนี่ยพี่คิดว่าคุณธรรมจริยธรรมในใจของเราทุกคนน่ะเป็นสิ่งที่จะช่วยค้ำจุนสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วเราก็จะทำให้สังคมไทยเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนกัน